พิธาประกาศด่วน ลั่นผมพร้อมเป็นนายก วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ที่จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดกิจกรรมนัดหมายสมาชิกพรรคก้าวไกล พบปะแลกเปลี่ยน รับฟังความคิดเห็นกับสสก้าวไกล จังหวัดนครราชสีมาทั้ง สาม เขต โดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล โฟนอินกับด้อมส้มโคราชกว่า หนึ่งร้อย คนนายพิธากล่าวว่าขอขอบคุณการทำงานอย่างหนักในช่วงก่อนวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม ทำให้เราสามารถเจาะไข่แดง ซึ่งเป็นศูนย์กลางของโคราชได้สสสามเขต ในฐานะที่เราเป็นพรรคใหม่ เป็นพรรคที่ถูกบดขยี้และถูกยุบพรรคมาตนในฐานะเป็นผู้นำสู้ศึกการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก รวมทั้งผู้สมัครหลายคนเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ ได้รับเลือกเป็นสสเขต และสสบัญชีรายชื่อ ถือเป็นสิ่งที่เราต้องภาคภูมิใจ นายพิธากล่าวต่ออีกว่าภารกิจในการเดินหน้าต่อไปต้องทำงานการเมืองเชิงรุกเพื่อเป็นพรรคของมวลชนมีกำลังขับเคลื่อนนำเสนอกฎหมายก้าวหน้าให้ประชาชนมีส่วนร่วมสำหรับจำนวนสมาชิกพรรคมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นปัจจุบันมีกว่า เจ็ดหมื่น คนและมีผู้สมัครเฉลี่ย แปดพัน ถึง เก้าพัน รายต่อเดือนคาดว่าปลายปีจะมีสมาชิกร่วมแสนคนทำให้ก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่มีสมาชิกมากที่สุดนายพิธากล่าวว่าทั้งนี้ประสบการณ์การหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองแสดงให้เห็นว่าการเมืองมีการปรับฐานคะแนนความนิยมสำหรับแฟนการเมืองที่รู้สึกผิดหวังและรู้สึกอกหักส่วนใหญ่เป็นผู้ที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วแพ้การเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้เดินเข้ามาหาตนและบอกว่าจะเลือกก้าวไกลเพราะไม่ต้องการเสื้อเหลืองหรือกปปส.นายพิธากล่าวต่ออีกว่ามีความเกลียดชังในระบบคอร์รัปชันระบบอุปถัมภ์และทุนผูกขาดต้องการบุคคลที่เข้ามาต่อสู้กับระบบเหล่านี้ต้องเป็นคนอย่างนายรังสิมันต์โรมและนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขณะเดียวกันพี่น้องคนเสื้อแดงได้มาพูดคุยให้เหตุผลที่เลือกพรรคก้าวไกลไม่ใช่เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัครแต่เพราะต้องการต่อสู้กับสองมาตรฐานและเกลียดชังการรัฐประหารมีความรู้สึกว่าพรรคการเมืองเดียวที่สามารถต่อสู้กับการทำรัฐประหารรักษาให้ความเป็นคนเท่ากันนั่นก็คือพรรคก้าวไกลเท่านั้นดังนั้นบุคคลเหล่านี้ต้องการหาแพลตฟอร์มทางการเมืองที่สานต่ออุดมการณ์ซึ่งทุกสายตาจ้องมองมาที่พรรคก้าวไกลการรับสมัครสมาชิกต้องให้ความสำคัญและเดินหน้าโอบรับประชาชนทุกคนที่มีแนวคิดและนโยบายในทิศทางเดียวกันกับเราการจะสลายขั้วความขัดแย้งในประเทศไทยได้อย่างแท้จริงคือการคืนความศรัทธาให้กับนักการเมืองคืนความศรัทธาให้กับระบอบรัฐสภาตนพร้อมที่จะเป็นนายกของทุกคนนายพิธากล่าว